ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน เปิดตัวบุรุษบ่อน้ำประธานนามว่าโชค ในหมู่บ้านทุ่งเขียวมีคู่สามีภรรยาชื่อยอดและเพนทั้งสองแต่งงานกันมานานหลายปีแต่กลับไม่มีลูกเสียทีทั้งคู่พยายามทุกวิธีทั้งการไปไหว้พระขอพรหรือไปปรึกษาผู้รู้ตามหมู่บ้านแต่ก็ยังไม่สมหวังจนวันหนึ่งยอดได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านว่าที่ป่าลึกหลังหมู่บ้านมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครได้ดื่มน้ำจากบ่อนี้จะได้พรตามที่ปรารถนา ยอดจึงตัดสินใจบอกกับเพนว่าจะออกเดินทางไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น เพนรู้สึกเป็นห่วงแต่ก็เข้าใจความตั้งใจของสามีจึงยอมให้เขาไป ยอดออกเดินทางเข้าป่าลึกฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทั้งหนามเถาวัลย์สัตว์ป่าและทางที่ยากลำบากจนในที่สุดก็มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำนั้นส่องประกายระยิบระยับเหมือนเพชร ยอดจึงคุกเข่าลงและขอพรให้เขากับเพนได้มีลูก ทันใดนั้นเองน้ำในบ่อก็เริ่มเคลื่อนไหวและเสียงอันแผ่วเบาดังขึ้นมาจากน้ำ เจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์เจ้าจะได้พรตามที่ขอ ยอดรีบตักน้ำจากบ่อขึ้นดื่มแล้วเก็บน้ำใส่ขวดกลับไปให้เพน เมื่อกลับมาถึงบ้านยอดได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เพนดื่ม แล้วไม่นานนักเพนก็ได้ตั้งครรภ์ทั้งสองดีใจมากและหลังจากนั้นไม่นานเพนก็ได้คลอดลูกชายที่น่ารักทั้งสองตั้งชื่อลูกชายว่าโชค เพราะเด็กคนนี้เปรียบเสมือนโชคดีที่พวกเขาได้รับจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นยอดและเพนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่หมู่บ้านทุ่งเขียว พร้อมกับเลี้ยงดูโชคด้วยความรักและความเอาใจใส่ และพวกเขาก็ไม่เคยลืมที่จะขอบคุณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ครอบครัวของพวกเขาสมบูรณ์แบบ เมื่อโชคเริ่มเติบโตขึ้นเขากลายเป็นเด็กที่แข็งแรงและร่าเริง พ่อยอดและแม่เพนรักเขามากและสอนให้เขารู้จักคุณค่าของความรักความเมตตาและการทำความดีแม้ว่าโชคจะยังเด็กแต่เขาก็เป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามและเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านทุ่งเขียวโชคมีความอยากรู้และชอบตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวพ่อยอดและแม่เพนมักจะตอบคำถามและ เล่าเรื่องราวต่างๆให้เขาฟังอยู่เสมอโชคจึงได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของพ่อแม่เขาชอบช่วยงานในไร่นาของครอบครัวแม้ว่าเขายังเด็กแต่โชคก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพ่อแม่วันหนึ่งขณะที่โชคกำลังวิ่งเล่นอยู่ที่ลำธารใกล้บ้าน เขาได้พบกับลูกนกตัวหนึ่งที่ตกลงมาจากรัง โชครีบเข้าไปช่วยลูกนกและพามันกลับบ้าน โชคขอให้พ่อแม่ช่วยดูแลลูกนกนี้ พ่อยอดบอกว่า เจ้ามีน้ำใจมากลูกเอ๋ยการช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นสิ่งที่ดีงาม และแม่เพนก็ช่วยหาที่อยู่ที่อบอุ่นให้กับลูกนกจากนั้นมา โชคก็ช่วยดูแลลูกนกทุกวันและในไม่ช้าลูกนกก็แข็งแรงพอที่จะบินได้โชคพาลูกนกไปที่ลำธารและปล่อยมันให้กลับสู่ธรรมชาติ ลูกนกบินขึ้นไปบนฟ้าด้วยความขอบคุณ โชคยิ้มและรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตลูกนกพ่อยอดและแม่เพนภาคภูมิใจในตัวโชคมาก พวกเขารู้ว่าลูกชายของพวกเขากำลังเติบโตเป็นเด็กที่มีความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น และในอนาคตโชคจะเป็นคนดีที่มีความหมายต่อหมู่บ้านทุ่งเขียวอย่างแน่นอน เมื่อโชคโตขึ้นจนถึงวัยเรียนพ่อยอดและแม่เพนอยากให้เขาได้รับการศึกษาที่ดีจึงพาเขาไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงยักษ์และพระอาจารย์ธีระหลวงยักษ์เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ด้านเวทมนต์และการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติขณะที่พระอาจารย์ธีระมีความรู้ในเรื่องของธรรมะและการดำเนินชีวิตที่ดี ในตอนเช้าโชคจะเดินทางไปที่วัดถ้ำเพชรเพื่อเรียนธรรมะกับพระอาจารย์ธีระ พระอาจารย์จะสอนเรื่องความเมตตาความอดทนและการปฏิบัติตนตามหลักศีลธรรมโชคเรียนรู้ที่จะควบคุมตนเองและพิจารณาเรื่องราวต่างๆด้วยปัญญา ตอนบ่ายโชคจะไปที่หมู่บ้านเวทมนต์เพื่อเรียนกับหลวงยักษ์ที่นั่นเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวทมนต์และการใช้พลังธรรมชาติเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหลวงยักษ์สอนให้โชคใช้เวทมนต์ด้วยความรอบคอบและไม่ให้ใช้เพื่อความเห็นแก่ตัวโชคยังได้เรียนรู้เรื่องการเกษตรและการดูแลป่าซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านในทุ่งเขียว ด้วยการศึกษาทั้งสองด้านนี้โชคไม่เพียงแต่เติบโตเป็นเด็กที่มีความรู้กว้างขวางแต่ยังเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามเขาเป็นที่รักของทั้งหลวงยักษ์และพระอาจารย์ธีระเพราะเขามีความตั้งใจในการเรียนและปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัด ในไม่ช้าโชคก็กลายเป็นเด็กที่ชาวบ้านทุ่งเขียวให้ความไว้วางใจและเห็นเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในด้านการเรียนการปฏิบัติตนและการช่วยเหลือผู้อื่น โชคมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันชื่อว่าเทนเทนทั้งสองเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากและมักจะเรียนรู้และเล่นสนุกด้วยกันเทนเทนมีนิสัยร่าเริงและชอบช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขาและโชคเข้ากันได้ดี เมื่อใดที่พวกเขาเจอปัญหาในการเรียนหรือชีวิตประจำวันพวกเขาจะช่วยกันหาทางแก้ไขทั้งสองยังชอบออกไปสำรวจป่าและธรรมชาติรอบหมู่บ้านด้วยกันพวกเขาเรียนรู้จากกันและกันรวมทั้งแบ่งปันความรู้ที่ได้รับจากหลวงยักษ์และพระอาจารย์ธีระ มิตรภาพของโชคและเทนเทนทำให้การเรียนและการใช้ชีวิตในหมู่บ้านทุ่งเขียวเป็นเรื่องที่สนุกและน่าจดจำสำหรับทั้งคู่ โชคและเทนเทนไม่เพียงแต่เรียนรู้เวทมนต์และธรรมะจากหลวงยักษ์และพระอาจารย์ธีระเท่านั้นทั้งสองยังได้รับการฝึกวิชาดาบจากอาจารย์เคน อาจารย์เคนเป็นนักดาบฝีมือเยี่ยมและเป็นที่เคารพในหมู่บ้านทุ่งเขียวเขาสอนให้เด็กทั้งสองรู้จักการใช้ดาบเพื่อป้องกันตนเองและผู้อื่นรวมทั้งการฝึกความอดทนและความมีวินัย การฝึกวิชาดาบไม่ใช่เรื่องง่ายโชคและเทนเทนต้องฝึกฝนทุกวันเริ่มจากท่าพื้นฐานการใช้กำลังอย่างเหมาะสมและการฝึกสมาธิอาจารย์เคนเน้นสอนให้พวกเขารู้จักใช้ดาบด้วยความมีสติและไม่ใช้มันในทางที่ผิด ทั้งสองตั้งใจฝึกฝนและเรียนรู้จากอาจารย์เคนอย่างเต็มที่พวกเขาเริ่มมีทักษะที่ดีในการใช้ดาบและเรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจในสถานการณ์ต่างๆอาจารย์เคนภูมิใจในตัวศิษย์ทั้งสองและเชื่อว่าพวกเขาจะเติบโตเป็นผู้ที่มีความสามารถและมีคุณธรรมในอนาคต ตัดภาพไปที่ชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่า สมิงลูกชายของจอมโจรชื่อดังดำดุดำดุเคยเป็นที่หวาดกลัวในหมู่บ้านหลายแห่ง แต่สุดท้ายก็ถูกจับกุมได้และถูกส่งไปยังเรือนจำ เหตุการณ์นี้ทำให้สมิงซึ่งมีอายุไล่เลี่ยกับโชคและเทนเทน เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากพ่อของเขาถูกจับสมิงเต็มไปด้วยความโกรธและความต้องการที่จะแก้แค้น เขาตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าลึก เพื่อพบกับหมอผีผู้มีชื่อเสียงในการใช้วิชาอาคมและมนต์ดำ สมิงขอให้หมอผีสอนวิชาให้เขาเพื่อที่เขาจะได้แข็งแกร่งและกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ที่พ่อของเขาสูญเสียไป หมอผีเห็นความมุ่งมั่นในตัวสมิง จึงตกลงที่จะฝึกวิชาให้แต่การฝึกนั้นไม่ได้ง่ายดายหมอผีสอนสมิงเกี่ยวกับการใช้มนต์ดำ การควบคุมวิญญาณและการทำพิธีกรรมที่น่าหวาดกลัว สมิงต้องผ่านการทดสอบที่ท้าทายและอันตรายมากมาย ซึ่งทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทั้งกายและใจ ในขณะที่โชคและเทนเทนกำลังฝึกฝนวิชาเพื่อปกป้องและช่วยเหลือผู้อื่น สมิงกลับกำลังฝึกฝนวิชาที่เต็มไปด้วยความแค้นและความมืดมิด เรื่องราวของพวกเขาจึงมีเส้นทางที่ต่างกันอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านไปโชคเทนเทนและสมิงต่างก็สั่งสมประสบการณ์และความรู้จากการติดตามอาจารย์ของตนไปยังที่ต่างๆแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โชคและเทนเทนใช้เวลาฝึกฝนและเรียนรู้จากหลวงยักษ์ พระอาจารย์ธีระและอาจารย์เคนพวกเขาติดตามอาจารย์ไปในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดบนเขาหมู่บ้านเวทมนต์หรือแม้กระทั่งป่าลึกที่เต็มไปด้วยความลับและปริศนาการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของพวกเขา แต่ยังทำให้ทั้งสองได้เรียนรู้ความสำคัญของความเมตตา ความสามัคคีและความยุติธรรม ในขณะเดียวกันสมิงก็ติดตามหมอผีไปในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย หมอผีสอนสมิงเกี่ยวกับวิชาอาคมที่ซับซ้อน การควบคุมพลังมืดและการทำพิธีกรรมต่างๆ สมิงเริ่มมีพลังและทักษะที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความแค้นและความปรารถนาที่จะล้างแค้นแทนพ่อ การติดตามอาจารย์และหมอผีไปยังสถานที่ต่างๆทำให้ทั้งสามคนได้พบเจอเรื่องราวและประสบการณ์มากมาย บางครั้งพวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายที่น่ากลัว บางครั้งก็พบกับผู้คนที่มีความเมตตาและจิตใจดี ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การเติบโตของพวกเขา และส่งผลต่อเส้นทางชีวิตของพวกเขาในอนาคต เส้นทางของโชคเทนเทนและสมิงแม้จะต่างกันแต่ก็เหมือนกับสายน้ำที่ไหลไปในทิศทางที่อาจจะมาบรรจบกันในวันหนึ่ง วันที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมและตัดสินใจว่าจะใช้พลังและความรู้ที่ได้มาเพื่อประโยชน์หรือเพื่อความพินาศ ในขณะที่สมิงกำลังวางแผนแก้แค้น โชคและเทนเทนยังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านทุ่งเขียวอย่างสนุกสนานและเรียบง่าย พวกเขายังคงฝึกฝนวิชาและช่วยเหลืองานในหมู่บ้านตามปกติ ทั้งสองเป็นเด็กที่ร่าเริงและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน โชคและเทนเทนมักจะออกไปสำรวจป่า เล่นน้ำที่ลำธารหรือช่วยชาวบ้านเก็บเกี่ยวพืชผล ทั้งสองได้รับการยกย่องจากชาวบ้านในเรื่องความขยันและจิตใจดี และพวกเขาไม่เคยคิดว่าชีวิตอันสงบสุขของพวกเขาจะถูกคุกคามจากภัยร้ายใดๆ การใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลนี้ทำให้โชคและเทนเทนรู้สึกถึงความอิสระและความสุขในแต่ละวัน พวกเขามีเพื่อนฝูงมากมายในหมู่บ้าน และได้รับการดูแลอย่างดีจากพ่อแม่และอาจารย์ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่นและเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคต แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับชีวิตที่สงบสุข พวกเขาไม่รู้เลยว่าในเงามืดนั้น มีภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆสมิงที่เต็มไปด้วยความแค้นได้เฝ้ารอเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะลงมือแก้แค้นและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในไม่ช้า วันหนึ่งที่วัดถ้ำเพชรมีการจัดงานประจำปีขึ้น ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่ชาวบ้านทุ่งเขียวตั้งตารอคอย โชคและเทนเทนตื่นเต้นมากเพราะงานนี้ไม่เพียงแค่มีการแสดงดนตรีและการละเล่นพื้นบ้าน แต่ยังมีอาหารอร่อยๆและสินค้าต่างๆมาวางขายมากมาย โชคและเทนเทนไม่พลาดที่จะชวนน้องสร้อยและน้องบัว แฟนสาวของพวกเขาไปเที่ยวงานด้วย ทั้งสี่คนเดินชมงานกันอย่างสนุกสนาน น้องสร้อยและน้องบัวต่างเลือกซื้อเครื่องประดับสวยๆและของเล่นพื้นบ้านโชคและเทนเทนช่วยถือของและคอยดูแลแฟนสาวของพวกเขาอย่างอบอุ่น ทั้งสี่คนเดินชมงานไปเรื่อยๆผ่านบูธต่างๆรวมถึงการแสดงที่มีขึ้นในบริเวณลานหน้าวัด ในขณะที่เสียงหัวเราะและความสนุกสนานเต็มไปทั่วงาน โชคและเทนเทนรู้สึกว่าชีวิตในหมู่บ้านของพวกเขานั้นช่างสงบสุขและงดงาม แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับงานเทศกาลนี้ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือสมิงกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่จากเงามืด ด้วยความแค้นที่สั่งสมในใจสมิงรอคอยโอกาสที่จะลงมือแก้แค้น และงานเทศกาลที่สนุกสนานนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ ขณะที่งานประจำปีที่วัดถ้ำเพชรดำเนินไปอย่างคึกคัก โชคเทนเทนน้องสร้อยและน้องบัวเดินชมงานด้วยความสนุกสนาน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น พวกเขาแวะซื้อขนมและของเล่นชมการแสดงดนตรีพื้นบ้านและพูดคุยหัวเราะกันอย่างมีความสุข ทว่าในเงามืดใกล้กับชายป่าสมิงกำลังเฝ้าสังเกตพวกเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น เขาเห็นภาพของโชคและเทนเทนที่ยิ้มแย้มและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำให้ไฟแห่งความโกรธในใจเขาลุกโชนขึ้น สมิงคิดถึงพ่อของเขาที่ต้องถูกจับและชีวิตที่ลำบาก เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำให้คนในหมู่บ้านทุ่งเขียว โดยเฉพาะโชคและเทนเทนต้องพบกับความทุกข์เช่นเดียวกับที่เขาเคยเผชิญ ในขณะที่โชคเทนเทนและแฟนสาวเดินเล่นไปยังบริเวณลานวัดที่มีการแสดงพลุยามค่ำคืน สมิงก็ตัดสินใจว่าจะเริ่มแผนการของเขาในคืนนี้ เขาใช้วิชาที่ฝึกฝนมาจากหมอผีเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่างในมุมมืดของป่า ทันใดนั้นบรรยากาศรอบงานวัดก็เปลี่ยนไปลมเย็นแปลกประหลาดพัดมาพร้อมกับความรู้สึกอึดอัดที่ไม่มีใครอธิบายได้ เทนเทนสังเกตเห็นว่าน้องสร้อยดูเหมือนจะรู้สึกไม่สบาย ขณะที่น้องบัวก็เริ่มมีอาการหวาดกลัว โชคเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศ เขามองไปรอบๆและสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ ในขณะที่การแสดงพลุกำลังจะเริ่มขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากอีกฝั่งของงานวัด ฝูงชนเริ่มตื่นตกใจและวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ โชคและเทนเทนหันไปมองและเห็นกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นจากกลางลานวัด บางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังเกิดขึ้น และพวกเขารู้ดีว่าเวลานี้เองที่โชคและเทนเทนจะต้องใช้ทักษะที่พวกเขาเรียนรู้มาตลอดในการปกป้องคนที่รักและหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของพวกเขา หลังจากเกิดเสียงกรีดร้องและความวุ่นวายในงานวัด ข่าวร้ายก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว พระอาจารย์ธีระรีบออกมาประกาศผ่านเสียงตามสายของวัดว่า มีผู้ไม่หวังดีลอบเผาหอฉันภายในวัด ทุกคนโปรดระวังตัวและอยู่ในที่ปลอดภัย ทันใดนั้นงานวัดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานก็กลายเป็นที่รวมของความตื่นตระหนกและความหวาดกลัว ผู้คนต่างวิ่งหนีออกจากวัดพยายามหาที่หลบภัยโชคเทนเทนน้องสร้อยและน้องบัวต่างพากันตื่นตัวและรีบหาทางพาแฟนสาวของพวกเขาไปยังที่ปลอดภัย โชคและเทนเทนมองหน้ากันด้วยความตกใจ ทั้งสองรู้ทันทีว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติและอาจเป็นสัญญาณของเหตุการณ์ร้ายที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด โชครู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องสร้อยและน้องบัว ขณะที่เทนเทนก็พยายามคิดหาทางป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ เราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ โชคพูดขึ้น เราต้องช่วยพระอาจารย์และทุกคนในวัด เทนเทนพยักหน้าเห็นด้วย แต่เราต้องแน่ใจก่อนนะว่าสร้อยกับบัวปลอดภัยเราจะพาพวกเธอไปยังบ้านใกล้ๆก่อนจากนั้นเราค่อยกลับมาช่วยเหลือ น้องสร้อยและน้องบัวพยายามทำตัวให้เข้มแข็ง ทั้งสองไม่อยากเป็นภาระให้กับโชคและเทนเทน แต่ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นรอบตัวทำให้พวกเธอรู้สึกสั่นสะท้าน โชคและเทนเทนพาแฟนสาวของพวกเขาไปยังบ้านของผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากวัด พร้อมกำชับให้พวกเธออยู่ในที่ปลอดภัย ก่อนที่จะหันหลังกลับไปยังวัดอีกครั้ง พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ และสงสัยว่าสมิงอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ หลังจากที่ไฟที่ลุกไหม้หอฉันภายในวัดถูกควบคุมและดับลงได้สำเร็จ ชาวบ้านหลายคนรวมทั้งโชคและเทนเทนก็รีบออกสำรวจรอบๆวัดและหมู่บ้านทันทีเพื่อค้นหาตัวการที่ลอบวางเพลิง โชคและเทนเทนจับกลุ่มกับชาวบ้านอื่นๆแบ่งหน้าที่กันตรวจตราในทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้าน ตั้งแต่ลานวัดถนนสายหลักไปจนถึงเขตป่ารอบนอกพวกเขาตรวจสอบบ้านเรือนโรงนาและพื้นที่อันตรายแต่ก็ไม่พบร่องรอยของใครที่น่าสงสัย ทั้งสองเดินตรวจสอบด้วยความระมัดระวัง สายตาของพวกเขากวาดไปรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติความเงียบที่แผ่ซ่านทั่วหมู่บ้านยิ่งทำให้บรรยากาศดูตึงเครียด ทุกคนต่างรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร ความจริงแล้วในขณะที่โชคเทนเทนและชาวบ้านกำลังช่วยกันดับไฟสมิงและลูกน้องของเขาได้ใช้โอกาสนั้นหลบหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว พวกเขาเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบในความมืดและอาศัยความรู้เกี่ยวกับหมู่บ้านที่สมิงมีเป็นอย่างดีในการลอบออกจากพื้นที่ หลังจากการค้นหาอยู่นานแต่ไม่พบสิ่งใดโชคและเทนเทนกลับมาพร้อมกับความรู้สึกกังวลแม้สถานการณ์จะดูสงบลงแล้วแต่ความคิดว่ามีผู้ไม่หวังดีที่พร้อมจะกลับมาสร้างความวุ่นวายอีกยังคงติดอยู่ในใจของพวกเขา เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เทนเทนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น พวกมันอาจจะกลับมาอีก โชคพยักหน้าเห็นด้วยเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และพวกเขาต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายอะไร พวกเขาจะยืนหยัดและปกป้องหมู่บ้านนี้ไปพร้อมกับชาวบ้านทุกคน หากท่านผู้ผ่านมาเจอแล้วชอบใจฝากกดไลค์และและและฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไป